สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกนะครับสำหรับแนวทางดาวโจนส์ vip นะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนสาม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ผลที่ออกนะครับสำหรับ ดาวโจนส์ vip นะครับ ออก สองศูนย์ห้า แล้วก็ห้าหก สองศูนย์ห้า แล้วก็ห้าหก กับในชุดวินก็มีหกกับศูนย์เนาะแต่ว่ามัน แยกกันมานะไปคนละทางเลยนะครับ ผมจับไปที่หกศูนย์นะครับมันออกห้าศูนย์ แต่ตัวที่เข้ามาเข้าชุดนี้สามตัวตัดเล่นเนี่ย ชุดวินไม่เข้านะครับ ส่วนวิ่งลูดเข้าเนาะนะครับเข้าที่ เลขหกนะครับตำแหน่งที่หกห้าห้าหกนะครับ ก็ให้หกศูนย์ หกหนึ่ง หกเจ็ดนะครับแต่สามตัวผมไปจับที่ห้าหกศูนย์ มันก็ผิดไปแต้มหนึ่งนะครับ เพราะว่าเลขหกมันลงข้างล่างเนาะเป็นเลขสอง แต่ถ้าว่าใครตัดเล่น นะครับเข้าที่ห้าหก ห้าศูนย์เข้าหมดเลยนะครับห้าศูนย์ ห้าหก นะครับ <coughs> มันก็หยับนี้หนึ่งแต้มมันก็หยับนี้นะครับผมให้หกศูนย์เนี่ยมันออกห้าศูนย์แต่ว่ามาออกที่ หกห้าห้าหกนะครับ ก็ถือแนวทางดาวโจนส์ vip นะครับก็เข้าหกวิ่งโลดนะครับตัวเน้นนะครับ มีใครนำเลขกำลังวันไปใช้บ้างนะครับสำหรับ วันที่ ยี่สิบเก้าเนาะก็ถือว่าแนวทางเข้าเข้าดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าใครมีเลขเด่นเอามาจับนะครับมีหกมีเจ็ด มีเจ็ดมีศูนย์มีหกมีหนึ่งเกือบทุกดาวโจนส์เลยนะครับก็ไปหลุด อันสุดท้ายคือดาวโจนส์อะไรทีวีเหรอ น่าจะหลุดนะครับ ที่เหลือเข้าหมดเลยนะครับตัวประกบตัวที่ผมเขียนไว้ให้เป็นเลขกำลังวัน แต่วันนี้เลขกำลังวันก็เข้าเกือบทุกแนวทางเลยนะครับ ตั้งแต่ไล่ตั้งแต่ดาวโจนส์ไปเลยนะครับพอตอนเช้าก็ไล่จากนี้แค่อีกไปเลยเข้าเกือบหมดทุกตัวเลยนะครับ ทุกแนวทางเลย นะครับ ก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางในวันที่ วันนี้ผมจะลงให้กาชาดด้วยนะครับก็กาชาดก็เป็นของวันที่ ยี่สิบเก้านะครับส่วนดาวโจนส์ก็เป็นของวันที่สามสิบนะครับก็มาตามกันต่อเนาะ ครับแนวทางนะครับก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจากศูนย์ถึงเก้าก็คัดให้เหลืออยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกแนวทางนะครับเป็นเพียงการคิดการคำนวณนะครับมีเข้ามีหลุด กลับมาดู วันนี้ผมลงกาชาดให้ด้วยนะครับ วันที่ยี่สิบเก้าก็ซ้ำไปอีกหนึ่งวันเนาะแต่เป็นดาวโจนส์เป็นของวันที่สามสิบนะครับ เดี๋ยวผมเขียนนี้แล้วกันเนาะเขียนวันที่ยี่สิบเก้า วันที่ยี่สิบเก้านะครับเดือนสาม สองพันห้าร้อย หกสิบแปด กับวันที่ สามสิบ เดือนสามนะครับ สองพันห้าร้อย หกสิบแปด อันนี้จะเป็นของลาวกาชาดนะครับวันที่ยี่สิบเก้า นะครับ ก็เข้าวันใหม่ของวันที่สามสิบนะครับดาวโจนส์ vip นะครับผลออกเวลาเที่ยงคืนสามสิบนาทีคือผลออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาดูกาชาดกันนะครับกาชาดผมก็คอมเมนต์ให้นะครับคอมเมนต์ใต้คลิปเนาะแต่ว่าก็ถือว่าหลุดนะครับที่คอมเมนต์ให้แล้วก็ เอฟ ซี ก็ขอเข้ามาเนาะก็ผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับแนวทางลาวกาชาดที่หลุดไปนะครับ แต่ว่าผมคอมเมนต์ใต้คลิปแล้วก็ปักหมุดให้ด้วยเนาะนะครับ มาดูลาวกาชาดนะครับ จุดบินผมให้ที่ สามสี่ ห้าหกเจ็ด สามสี่ ห้า หกเจ็ด ส่วนเลขเด่นนะครับผมให้ที่สามกับสี่ ครับสามกับสี่เลขเด่น วันนี้ผมเน้นให้ที่เลขสี่นะครับก็จะเป็น สี่ห้า สี่หก แล้วก็สี่เจ็ดนะครับจับให้สามชุดนะครับสี่ห้า สี่หก สี่เจ็ดก็จับในชุดวินเลยต้องการเพิ่มเติมนะครับหรือว่าเลขเด่นอาจจะมาด้วยกันก็คือ ห้าหกหรือหกเจ็ดนะครับ ก็มีห้าหก ห้าเจ็ดแล้วก็หกเจ็ดนะครับสามชุด แค่ตัวประกบอย่างเดียวถ้าจับทั้งหมดมันได้สิบชุดนะครับ เรามาดูสามตัวสามตัวผมจับให้ที่ เก้า สี่ หก แล้วก็ ศูนย์ สี่ หก นี่คือแนวทางลาวกาชาดนะครับของวันที่ยี่สิบเก้านะครับ ก็เน้นให้ที่สี่หกเนาะ ก็ระวังกลับหัวด้วยนะครับสี่หกระวังสี่เก้า สามตัวผมจับให้เนี่ยตัดเล่นก็ได้นะครับ หรือว่าใครชอบเลขสามก็จับในชุดวินเลยครับสามสี่ สามห้า สามหกแล้วก็สามเจ็ด นะครับ หรือท่านจะรูดเอาถ้ารูดเอามันก็คุมทั้งหมดนะครับ พอเรารูดเสร็จเวลาที่ เราจะ ลงทุนนะครับตัวไหนที่เราไม่ชอบเราก็ลบออกนะครับ มันจะได้ลดต้นทุนลงนะครับไม่ชอบสักก็ไปลบออกสักสองสามตัวรูดเสร็จเพราะว่ามันรูดศูนย์ถึงเก้าอยู่แล้วนะครับอย่างสี่แล้วก็ไล่จากสี่ศูนย์ถึงสี่เก้าแหละ ตัวไหนที่ท่านไม่ชอบท่านก็ลบออกนะครับ สัก ลบออกสักสองชุดก็ได้ไม่ต้องลบเยอะนะครับมันจะได้ประหยัดต้นทุน ตัวไหนที่ท่านไม่ชอบ ครับต่อที่ดาวโจนส์ vip นะครับดาวโจนส์ก็เป็นของวันที่สามสิบเดือนสามนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับวันนี้ชุดวินผมให้ที่ เจ็ดหนึ่ง หกแปดสามสี่ เจ็ดหนึ่ง หก แปด สามสี่ มันเยอะไปไหม เลขสี่ผมเอาไว้หลักร้อยเนาะ ฉะนั้นผมเอาเลขสี่ออกแล้วกันเนาะ ได้เขียนไปแล้วนะครับก็ไม่ต้องตัดนะครับ แต่ถ้าใครวินก็ตัดออกก็ได้นะครับจะตัดเลขสามหรือเลขสี่ออกตัวหนึ่งก็ได้เพราะว่าไม่แน่นะครับเพราะว่าสาม สี่มันติดอยู่ในชุดวินเห็นไหมครับเอ้ยอยู่ในฝั่งนี้เพราะบางทีแนวทางผมมันเอากาชาดไปออกดาวโจนส์นะครับ เลขเด่นมาด้วยกันบางทีบางทีว่าการหาคนละรูปแบบนะครับแต่พอเอามารวมกันแล้วนะครับเลขเด่นนะครับ มันชอบมาด้วยกันนะครับ เรามาดูเลขเด่นนะครับเลขเด่นผมได้เจ็ดกับหนึ่งวันนี้ก็ไม่ต้องระแวงหรอกเนาะนะครับให้เจ็ดมาหนึ่งให้หนึ่งมาเจ็ดนะวันนี้ได้ทั้งเจ็ดทั้งหนึ่งเลยนะครับ วันนี้ผมเน้นในที่เลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่ง ก็จะเป็น หนึ่งหก หนึ่งกับเจ็ดจะมาด้วยกันไหม หนึ่งหก จับไปที่ หนึ่งแปด แล้วก็หนึ่งสาม นะครับ หนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งสามนะครับถ้าหากท่านชอบเลขเจ็ดก็จับที่เจ็ดหกเจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดสาม ครับส่วนสามตัวผมจับให้ที่ สามแปดหนึ่ง แล้วก็สี่แปดหนึ่งเนี่ยสี่มันติดอยู่หลักร้อยนะครับผมเขียนเพลินไป <laughs> จุดวินมันมีแค่เลขสามนะครับ ตัวที่เน้นให้คือเลขหนึ่งนะครับสำหรับดาวโจนส์วันนี้ ตำแหน่งที่ผมชอบก็คือเลขหนึ่งแปด หนึ่งแปดหนึ่งสาม นะครับแปดหนึ่งสาม ส่วนเลขกำลังวันผมเขียนไว้ข้างล่างเนาะนะครับเลขกำลังวันใครจะนำไปใช้ก็ได้เนาะสำหรับ แนวทางเลขกำลังวันมันได้พรุ่งนี้มันวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ก็หนึ่งสามแปดนะครับ สำหรับสูตรของผมสูตรเลขกำลังวันนะครับ หนึ่ง สาม แปด ส่วน เลข เลขสูตรกำลังวันนะครับเลขสูตรกำลังวันจะได้เลข ศูนย์กับหนึ่ง ฉะนั้นผมเติมเลขศูนย์ไปให้ตัวหนึ่ง นี่คือเลขกำลังวันนะครับ ก็ได้สี่ตัวก็สามารถเอาไปใช้ได้ทุกแนวทางนะครับตั้งแต่ ดาวโจนส์ vip เป็นต้นไปนะครับ นะครับก็เอาไปใช้ได้นะครับส่วน เลขนะครับเลขที่ ท่านจะนำไปใช้นะครับท่านมีเลขเด่นท่านก็ลองเอามาจับนะครับท่านเล่นแนวทางไหนนะครับท่านมีเลขเด่นหรือว่าเลขของท่านเอง ก็ลองเอามาจับสี่ตัวนี้ดูนะครับนี่เป็นเลขกำลังวันนะครับไม่ใช่ ตัวที่ผมจับให้เนาะ เป็นเลขกำลังวันนะครับ ขอไล่ตั้งแต่วันที่สามสิบนะครับดาวโจนส์ vip เป็นต้นไปนะครับเป็นเลขตัวนี้นะครับ ท่านจะไปเล่น ดาวโจนส์สตาร์ นะครับท่านมีเลขเด่นหรือว่าเลขของท่านเองก็ลองเอามาจับสี่ตัวนี้ดู นะครับท่านมีเลขหนึ่งตัวท่านก็เอามาเติมมีสองตัวก็เอามาเติมแล้วก็จับวินเลย นะครับ ครับใครที่รับแนวทางนะครับแคปเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนสาม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับกับแนวทางลาวกาชาด แล้วก็วันที่ สามสิบ เดือนสาม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับกับแนวทางดาวโจนส์ vip นะครับขอให้โชคดีทุกท่านเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ